สร้างภาพจำใหม่ที่คนจะไม่ยอมรับยุบสภาตอนนี้นะครับจบเลยฮะเพื่อไทยจบ
อาจารย์โอฬารมองยังไงกับบทบาทนายกเศรษฐาหลังจากนี้
คือผมคิดว่า
จะเป็นนายกซ้อนนายกไหม
นะครับคงจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าอำนาจการยุบสภาถึงแม้จะเป็นของท่านเศรษฐาจริงๆแต่การยุบสภามันจะไปเกาะเกี่ยวกับบรรดานักเลือกตั้งทั้งหมดนะครับเพราะว่าท่าน เป็นแคนดิเดตท่านไม่ได้ลงพื้นที่แบบสสพื้นที่ตอนหาเสียงที่มีต้นทุนรายจ่ายสูงมากนะครับนักการเมืองทุกคนนะครับไม่ว่าฝ่ายค้านรัฐบาลไม่อยากจะยุบสภาเวลานี้เพราะเพิ่ง6 เดือนเอง นะครับมันได้ยังไม่คุ้มเสียจ่ายยังไม่คุ้มได้นะครับมันเลยก็มีความเกาะเกี่ยวพอมีความเกาะเกี่ยวปั๊บการยุบสภาแบบนี้มันจะทำให้นะครับนักการเมืองก็ไม่พอใจแล้วถ้าไม่ยุบตอนนี้ด้วยนะคนที่พรรคที่จะจบเลยคือพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยไม่สามารถจะกลับมาได้เลยนะถ้ายุบในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าถึงแม้คุณทักษิณจะเป็นที่นิยมชมชอบของบรรดานะครับคนที่รักท่าน แต่ต้องยอมรับว่าในรอบ10 ปีที่คุณทักษิณห่างไปเนี่ยนะครับเขาก็ไม่สามารถครองใจประชาชนนะครับได้เหมือนเดิม ชนชั้นกลางบางส่วนที่เคยสนับสนุนท่านนะครับก็ไม่ได้สนับสนุนท่านอีกแล้วดูได้ว่าถ้ายังสนับสนุนท่านจริงๆพรรคเพื่อไทยจะต้องชนะการเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับหนึ่งสองนะครับกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือว่าเยาวรุ่นเนี่ยนั่นเขาไม่รู้จักท่านเลย กลุ่มที่3คนที่เป็นศัตรูกับท่านก็คือเหล่าพันธมิตรเสื้อเหลืองยังไงก็ไม่มีทางเลือก และที่สำคัญสิ่งที่ผมคิดว่าด้านหนึ่งอาจจะเป็นความภาคภูมิใจด้านหนึ่งอาจจะเป็นรู้สึกว่าการที่คุณทักษิณดูเหมือนจะได้อภิสิทธิ์แบบนี้และคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่านี่คือนักยอมรับว่าเป็นนักโทษเทวดา ท่านหารู้ไหมว่านี่คือการสร้างภาพจำใหม่ที่คนจะไม่ยอมรับนะฮะกระบวนการที่คุณทักษิณทำขึ้นมา อันนี้ครับที่ทำให้ถ้ายุบสภาตอนนี้ นะครับจบเลยฮะเพื่อไทยจบผมคิดว่าการยุบสภาแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นอำนาจของเศรษฐาแต่มันไม่เป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทยและฝ่ายอนุรักษ์นิยมเลย
แต่ก็มองได้ว่านักการเมืองก็จะกลัวอำนาจที่อยู่ในมือของนายกตรงนี้แหละที่มันพอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะคานกันได้ถูกไหมแต่ว่าขั้วอำนาจ คนจะยังฟังนายกตัวจริงอยู่ไหมหรือจะวิ่งเข้าไปที่บ้านจันทร์สองล่า
ผมว่านะตอนนี้นะฮะการรวมศูนย์อำนาจทั้งหมดนะฮะก็ไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วล่ะเพราะว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าไม่ใช่แค่ที่พักของคุณทักษิณแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการรวมศูนย์อำนาจในการเมืองในทศวรรษที่ 2540 ถึง 50 ซึ่งผมคิดว่าทุกคนนะผม จะไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพราะจริงๆทุกวันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าก่อนเลือกตั้งเอาไปดูไบบ้างไปสิงคโปร์บ้างไปฮ่องกงคราวนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ยืนยันในอำนาจในด้านที่ไม่เป็นทางการอันนี้การเมืองแต่จะซับซ้อนตรงนี้ครับเพราะว่าเราในฐานะที่เป็นคนอยู่ในรัฐศาสตร์เรารู้ว่าอำนาจจะมี2ด้านอำนาจของคุณเศรษฐาคืออำนาจในด้านที่เป็น
ฮ่องกง
authority ก็คืออำนาจที่เป็นทางการในขณะที่คุณทักษิณอำนาจ ในด้านที่ไม่เป็นทางการแต่มีอิทธิพลเหนืออำนาจที่เป็นทางการในการที่จะกำกับอีกท่านหนึ่งนี่คือความซับซ้อนที่ทำให้การเมืองไทยเนี่ยมันจะนะครับซับซ้อนแล้วก็นะครับทำให้คุณเศรษฐาด้านหนึ่งนะครับก็จะถูกบั่นทอนความชอบธรรมทางการเมืองจากอำนาจในด้านที่ไม่เป็นทางการของคุณทักษิณเวลามีปัญหาในครม.ปั๊บทุกคนไม่ฟังคุณเศรษฐาทุกคนยกสายหาคุณทักษิณทุกคนรอไปคุยกับคุณทักษิณก่อนซึ่งอันนี้รัฐบาลก็จะกลายเป็นรัฐบาลที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี